สวัสดีครับ อยู่ผม RatchaiTH นะครับ และในคลิปนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า World of Stand นะฮะทุกคน ซึ่งจะเป็น map อะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ภายในเวลา 10 วินาทีนะฮะ map นี้ก็คือ map ที่สร้างคล้ายๆกับโจโจ้แหละ แต่ว่าเป็น map แนวเรื่องราวอะมั้ง เป็น map ที่เราต้องฟาร์มนะฮะทุกคน แล้วผมก็รับภารกิจไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะหาที่ตรงนี้นะ ต่อสู้กับหนึ่งฮัทรอบๆคฤหาสน์นะฮะ อันนี้ผมไปรับภารกิจมาจากคุณคนนี้ฮะ นี่ผมจะให้ดู อันนี้เป็นภาคแรกนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยดูโจโจ้เนี่ยผมก็จะบอกให้คร่าวๆแล้วกัน อันนี้เป็นคฤหาสน์ของตัวละครที่มีชื่อว่าโจนาธานนะฮะของตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งผมรับภารกิจมาแล้วเว้ยนะฮะผมเล่นไปก่อน1 นาทีก็ขอโทษด้วยนะฮะ โอเคทางออกทางนี้ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าในตอนแรกเนี่ยเรามี stand หรือเปล่า เดี๋ยวลองจะใช้กัน มันดูเหมือนว่าไม่น่ามีนะฮะ ไม่น่ามีโอเคเดี๋ยวผมจะล็อกเป็นในนี่เลยกันล็อกหน้าจอให้สู้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นหมัด โอเคหมัดอ๋ออันนี้เหรอ trust นี่ใช่ไหมสู้ตัวนี้นะฮะอุ้ยมันสู้แล้วกลับด้วยอุ้ย อุ้ย โหเลเวล2นะฮะมานี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ย หนีมาดิโหกดไม่ติดโห เออเออเออโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโหสู้ยากอาหาฮาเฮ้ยมีคนมาสู้ต่อเฮ้ยขอลาดได้ไหมเออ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 โอ้ย เฮ้ยโอ้โหนอนตุยอย่างนี้เลยเราตุยนะฮะโอ้ my god เราจะลองสู้มาสู้ปุ๊บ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 บล็อก อุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ้ยโอ้โหโห จุ๊บ โอ้ย สู้ยากอ่ะคือแบบว่ามันแบบ เนี่ย จะต่อยได้ก็ยากอ่ะเนี่ยดูดูดิ ลูกนี้ นี่ทุกคนดูดิ มันสู้ยากอ่ะเอ้าอ๋อเราสู้ได้แล้วอย่าติดตามฉันเลย หนีกันเถอะโอเคกลับมาแล้วคุณโจสตาร์ เย้ ขอบคุณสำหรับการจัดการโจรเหล่านั้นที่นี่ใช้ลูกศรยืนนี้มันจะช่วยคุณในการเดินทางของคุณที่นี่ เปิดสินค้าคงคลังของคุณและใช้ลูกศรขาตั้งเพื่อรับขาตั้งฮะ ฉันเคยได้ยินว่าเขาตั้งการสำแดงของวิญญาณฉันชอบฮามอนของฉันมากกว่าลองดูสิฉันแน่ใจว่าจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นคุยกับฉันอีกครั้งเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว อ๋อโอเค ใช้ลูกศรนี้เดี๋ยวผมขออ่าน quest ก่อนนะ อ่าน quest หน่อยใช้ ลูกศรนี้ใช้ลูกศรยืนเพื่อแสดงให้ถึงวิญญาณจิตของการต่อสู้ของคุณ คืออะไรอ่ะ อัญเชิญเหรอคือทำไง ความสามารถเหรอเอ๊ะคืออะไรอะทุกคน มันคืออะไรวะแต่ผมมี quest หนึ่งค้นหาโจสตาร์ สำหรับชายชราหรือปู่ของเขาหรือเปล่า ลิลลี่มีอะไรเธอร้องไห้ทำไม โปรดอย่ารำคาญฉันฉันกำลังผ่านการอกหักที่ยากลำบากแฟนของฉันบอกว่าเขาไม่ต้องการอยู่ด้วยกันอีกต่อไปเพียง1 สัปดาห์หลังจากบอกฉันว่าเขาต้องการอยู่กับฉันตลอดฮะเขากล่าวว่าเสียงหัวเราะของฉันฟังดูเหมือนแพะที่มีโรคหลอดลมอักเสบ <laughs> ฉันหาความรักได้ไหมผู้ชายที่ดีทั้งหมดหายไปไหนอ๋อก็ผมไง อุ้ยคุณจะคบกับฉันไหมอ่ะ ผมเป็นแฟนกับเขาเหรอ What the heck is that อะไรวะอยู่ดีกูเป็นแฟนชาวบ้านเฉย ไม่เป็นไร สู้ไปสู้ดีฝ่า แต่ไอ้ quest แรกผมงงมากอะมันจะให้ผมทำอะไรวะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะเมนู วัดเดินมาทำไมกูตกใจหมดเลยตกใจหมด ดูเนนยืนที่เก็บของยืนนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อคืออะไรเนี่ย สินค้าคงคลังมีอะไรบ้างครับผม มีลูกศร ใช้ มันอ๋อ มันเป็นยิงแล้วได้นั่น อุ้ย โอ้โห ได้ของดีโอพระเจ้า อันนี้โหดไปนะ <laughs> กลับไปหาจุลธานโอเคเฮ้ยได้ของดีโอ ดีโอมาละ ทำได้ดี ใครคุณกำลังแยกแยะพวกโจรเหล่านั้นมีบางสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นพี่ชายบุญธรรมชั่วร้ายของฉันลักพาตัวสุนัขเลี้ยงของฉันแดนนี่แล้วเขาจะทำร้ายเขา อ๋อไอดีโอนะฮะ คนส่วนหนึ่งเห็นเขาที่เตาเผาของเราคุณสามารถไปตรวจสอบได้หรือไม่ ไปดูหมาเอ้ยนี่มันของไอ คุณ อับดุลคุณอับดุลเมติเคียนเลสผมขอเปลี่ยนอันอื่นได้ไหมรู้สึกว่าไม่ชอบมันนี้เลยอะลองอัญเชิญดิ อ๋ออัญเชิญว้าวไม่ผมไม่อยากได้ผมอยากได้อันอื่นอะที่ไม่ใช่ของ คนนี้ งั้นวาง ทำไมผมไม่อยากได้อะคือผมสามารถถอดได้ไหม โอ้โหต้องเป็นวิดีโอเหรอเนี่ยโอ้ my god หยุดเวลา the world มาเราลองจะลองใช้ stand นะฮะดูหมัดโอ้โจโจโจว้าว เจอฉันอุ้ยโจรแก้ผ้า มาดิมาดิ ผมจะใช้การต่อสู้โอ้นี่ หยุดเวลาหยุดเวลาสิหยุดเวลา อุ้ย หยุดเวลาเร็วหยุดเวลาเร็ว อ้ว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 อู้ อู้โอ้บล็อกก่อนบล็อกก่อนโอ้โอ้โดนกระตืบ โอ้โดนบอดกระทืบโอ้ย โอ้ยโอ้ย หยุดสู้กับฉันโอ้อันนี้แหละความสามารถ2จั่ว ความสามารถ3โอ้โหว้าวโหดจัดอ๋อ ไอ้ป้ายนี้นี่หว่าอยู่ในการ์ตูน น้องนี่โอ้ หุยตัว โอ้โหเท่จะนี่อ๋อโหเท่เท่เท่ไม่เปลี่ยนละ <laughs> เท่อะโอ้โห ดีโอโหดมาก อ่ะเราใช้ความสามารถเท่าไหร่นะ มันติด cooldown นะฮะ ความสามารถ3สิ ไอ้ป้ายเนี่ยถ้าใครดูน่าจะรู้จักนะฮะในการ์ตูนนะฮะมันจะมีอยู่ในการ์ตูน อะไรเนี่ย โอ้ผมติดอยู่ในโลกความฝัน โอ้ my god ไอ stand ของภาค3นะฮะโอ้ my god อะไรเนี่ยโอ้โหโดนลดเลือดรัวๆเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โห อุ้ยอะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรเนี่ย ว้าช่วยด้วยโอ้โหตุย <laughs> อะไรวะเนี่ยอุ้ย นี่มัน Star Platinum โอ้โหโหดจัดนี่ดูตัวนี้ มีดีโออะ <laughs> หยุดเวลา The World โหดจริงนะฮะไอความสามารถเราลองความสามารถไปเรื่อยดีฝ่า นี่ความสามารถหมัดนะฮะโอ้โหว้าว ถ้าเราสู้เก่งเนี่ยก็จะเก่งมากเลยนะฮะ1 2 3 4 5โอเค ชุบจ๋อชุบ ปุ๊บ โหมันตีเราทั้งที่3คือแบบ นี่โห มันตีเราแรงจริง อุ้ยตีสิหมัด สู้ไม่ไหวเลยโอ้โห มันดาร์ <laughs> ไปข้างหลังบอทโคตรฉลาดเดี๋ยวใจเย็นพลีดใจเย็น โอ้โห ไม่ต้องโอ้ยโอ้โห โอ้โหโหดจัดไม่บอทมันโหดจังวะบอทโหดเกิน ขนาด stand เรายังสู้ไม่ได้เลยฮะ ว้าช่วยด้วยโอ้โห โอ้โหไม่ไหวเพื่อนโหดอะดูดิทุกคนเลเวลเท่าไหร่แล้วน่ะ เลเวล10แล้วเขาเลยโหดมาเจอได้หมด ตื้อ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 โอ้โหโอ้โห โหดจัดโอ้โหดูดเลือดอ่อนแออ่อนแอ ปประโยชน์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 โอ้โห โอ้ โอ้ ลุกขึ้นปประโยชน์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 หมายถึงผมเนี่ยแหละประโยชน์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  โอ้โหโคตรเกินเดี๋ยวผมจะลองความสามารถก่อนนะไม่หนึ่งผมจะเรียกมาก่อนโอเคที่หนึ่งคืออ๋อต่อยอย่างนี้ ที่สองคือ ง้างหมัดที่สามคือ นี่โอเคความสามารถที่สี่คืออะไร วาร์ปโอเคมันต้องเจอเป้าหมายนะฮะเข้าใจละ ความสามารถที่ห้าคือหยุดเวลานะฮะโอเคความสามารถที่หกอ่ะ ลองใช้ดู ว่ามันคืออะไร โอ้โห นี่เหรอ อุ้ย โอ้โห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 หยุดเวลา โอ้โห รถบดถนน <laughs> ใครดูโจโจ้นี่คือแบบ โอ้โห ประทับใจ ดูดิ ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โหดจัด นี่นี่ นี่คือโลก โอ้โห อุ้ยโหดจัด โอ้โห ท่านี้โหดมาก ขอสมาธิท่านี่เจอแน่ นี่ The World คนมาที่สี่ คนมาที่สาม เดี๋ยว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  กด skill ไว้พร้อม อ่ะ ก็คลิปนี้ขอไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยเนี่ย ผมน่าจะตุยแน่นอน น่าจะกากนะ เดี๋ยวผมจะเอาเวลาไปฝึกซ้อมนะฮะ ก็คลิปหน้าจะเจอผมที่แข็งแกร่งกว่านี้จากเลเวล3เป็นเลเวล4นะฮะ <laughs> หรือว่าผมจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะล้อเล่นเดี๋ยวผมจะไปทำมาแหละ แต่เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีถอด stand ด้วยนะแต่ stand มันโหดอยู่แล้วขั้นของดีโอนะ แต่สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ